รอเพื่อนเล่นให้
กูแม่นพอเย็ดแม่มาดิ
เหลือบ้านคนเดียวเหลือบ้านคนเดียว
กูแม่นบ้าไอสัตว์มาดิ
หลังขึ้นมา
หลังกดกู
สวย
ไอ้เป็ดพี่กินรีได้รีได้ตอนนี้รีได้
เขามาไอ้เป็ด
ไหว
สวย
ตัวท้ายอยู่บ้านเป็ดยิงให้หน่อยเป็ดยิงให้หน่อยวิ่งออกบางสี่วิ่งออกบางสี่ตัวท้าย ใช่ปะ
อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในหมู่บ้านเอาง่ายอยู่ในหมู่บ้านอาจจะลงซ้ายไปแล้ว
ผมยาพี่กิน
เป็ดค่อยๆนะเพื่อน หิน
เฮ้ยอาจจะไปชิดเนินนะ
อยู่เนินอยู่เนินนี้อยู่เนินนี้ครับอยู่เนินนี้
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเรามีสามทำไมมันเหลือ3คนวะไม่มีงูอีกปะเนี่ย
มัน
AG ไง AG ไง
น็อกอยู่ปะ
ใช่น้องอยู่
ไอ้จีน็อตอยู่หน้ารถเนี่ยซ้ำยังอ่ะหมดยัง
ไม่มันมี 3กล่องแล้วไม่มียังมีงูเหลืออยู่ตัวหนึ่ง
ยัง ใช่มันมีงู
มีงูเหลือตัวหนึ่ง
3-3เปล่า
วงท้ายเป็ดพี่จะขึ้นไปเล่นซ้ายสุด
วงตกกลางถนนนะ
บด พี่จะไปพร้อมวง
คุยกันนี้มันจะได้ยังไงคุยกัน
พี่จะไปพร้อมวงพี่จะไปพร้อมวง
ไม่เดี๋ยวคือเราต้องไปพร้อมวงเราสโมกอย่างเดียว
พี่รีให้
ไม่มันทำสามมันต้องมันจะโถมปะเนี่ย
เจ็บตัวหนึ่ง
เจ็บ
เดินตามซ้ายอยู่ตรงนี้
กูดึง
ดึงไปกูเล่นให้
เราต้อง
อย่าโผล่เยอะอย่าโผล่หัวเยอะอย่าโผล่หัวเยอะ มันมี sniper
มันต้องทำนะเว้ยบี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องทำเดี๋ยวกูวัดกับแม่งเอง
เราต้องทำ
smoke มีเท่าไหร่ถามก่อน
สมองไม่มี
ไม่มี
ไม่กูถามไม่เฉยไม่ต้อง smoke ไอ้เหี้ยมันต้องเก็บไปเรื่องวงไอ้นี่ตอนลง
เจ็บมากไปสมองขวา
ต้องปู smoke ไปตีขวาว่ะโบ smoke เปิดทางให้เพื่อนหน่อยสักลูกนึงกลางทางอ่ะ
นะ มีแค่นี้ละ
เดี๋ยวแฟดให้ตัวไกลอ่ะ
โบเล่นซ้ายไว้โบ
เจ็บมากเจมส์ซ่าน่ารักเจ็บมากอยู่ปลายสมองซ้าย
เจ็บตัวหนึ่ง
ขวาเจ็บอีกตัวนึง โบทำได้พี่ยิงขึ้นมาได้อะ
เจ็บอีก
ขวาเจ็บอีก น็อก
ตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไอ้ผม
โบเล่นไว้โบเล่นไว้
บอกเราเป็นต่อยาให้อันหนึ่งนะ
ไม่อยากไม่เอา
เอาเลยนะงั้นเอาเลยงั้นเอาเลย
เอาไม่ได้จับ
พร้อมวิ่งไหมโบ
สแปมแฟดไอ้โบพี่กินไม่ต้องปั๊มยาไอ้โบสแปมแฟดไว้
มีลูกเดียวแฟดไปแล้ว
ผมลงนี้ผมลงนี้พี่เกียว
มาลงหน่อยมาลงหน่อย
ผมลง
มาแล้ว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 
เจ็บเจ็บ
ขวา
ตาย
ขวา
ตายไม่สัตว์
เหี้ย
อ้าว
เจ็บแม่
พังไอ้เหี้ยจังหวะเนี้ยพัง
คอมมาแอซิดกูบอกเลย
ฮะพัง
กี่คิวเพื่อน
สี่
สุดยอด
สวยมาก
ไม่ได้คิวไม่ได้คิว5 แต้ม15
แม่นพอไหมสัตว์